ให้อาริงาโตโกเซมาพูดอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เรามาดูซูชิกันเลยนะ เป็นเยลลี่ซูชิซึ่งเคยกินอยู่ประมาณ 2-3 รอบแล้วนะสำหรับซูชิแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าลายมันสวยมากจริงๆ คือเห็นแล้วก็ต้องซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ย ดูนะ อุ๊ย แกะไม่ออก ด้านในก็จะเป็นมัชเมลโล่ด้านบนเป็นเยลลี่ นี่ดูสีดิ น่ากินไหม ใครเคยกินแบบนี้บ้างนะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะว่าชอบหรือเปล่า แต่ว่าพี่TaTaTehรู้สึกว่ามันอร่อยดีนะ เพราะว่าข้างล่างเป็นมัชเมลโล่แล้วก็ข้างบนเป็นเยลลี่ดูปะ เป็นเยลลี่รสส้ม หนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
เริ่มจากอีโมจิตัวหนอนเลย นี่ neon stick ของยูปี้นะ กลิ่นผลไม้หอมมากโอ้ว้าว กินหนอน3ตัวไปเลย อย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะ
และอีกหนึ่งอย่างซึ่งอันนี้พี่TaTaTehก็ยังไม่เคยกินนะเพื่อนๆเขาเขียนว่า DIY ด้วย ภูเขาไฟหรือเปล่านี่ อาจจะเป็นภูเขาไฟก็ได้ ได้อันนี้มา1อันนะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะ น่าจะให้เทใส่ตรงนี้ เหมือนแบบลาวาภูเขาไฟกำลังปะทุปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็นี่น่าจะเป็นผงปอกแป๊กอีกแล้วครับท่าน ได้ช้อนกับส้อมนะนี่ แล้วก็ได้ที่ตัดมาด้วยอ่ะเราจะเริ่มเอาภูเขาไฟลงก่อน <gasps> ได้มาแล้ว ภูเขาไฟขยับได้ดึงดังดึงดังดึงดังแล้วเราก็จะมาทำลาวากันเอาแล้วนะเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ลาวาอะไรเยอะโอ้เยอะแล้วลาวา โอ้ลาวาล้นไปเลยโอ้ล้นมากนะตอนนี้หรือว่าน้ำแดงเฮลบูบอยพี่TaTaTehจะยกไม่ได้แล้วนะกลัวมันหกนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะซูมมานะ นี่เฮ้ย มันแบบภูเขาไฟกำลังปะทุอยู่อะหรือมันคือผงซ่าอะไรงี้ปะเดี๋ยวพี่เท่จะลองชิมเลยนะว้าวกินภูเขาเลยแล้วกันนะคำเดียวเลย อันสีขาวๆที่โรยเมื่อกี้ มันเค็มๆนะเพื่อนๆแต่ว่าพี่TaTaTehทำผิดวิธีนะเขาให้โรยผงสีขาวไปก่อนนี่เขาให้โรยผงสีขาวไปก่อนนะแล้วเสร็จก็ค่อยเทซอสสีแดงเมื่อกี้ลงไปนะพี่TaTaTehทำสลับกัน
อันนี้คืออีโมจิแหวนอุ้ย สีสวยมากดูสินี่โอ้โหสีเหลืองกับสีชมพูเนาะนี่ Ring Pop Jumbo สตรอเบอรี่แล้วก็เลมอน หวานๆเปรี้ยวๆอ่ะ
นี่เรามาดูกันว่าอันนี้คืออะไร เดี๋ยวเคยให้หมดก่อนอันเนี้ยแม่ค้าเขาบอกว่าข้างในเป็นขนมนะเฮ้ยใช่หรอนึกว่าของเล่นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า เยลลี่ติดฟัน พร้อมนะทุกคน one two three คืออะไร เฮ้ย ขนมจริงหรอ เฮ้ย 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 เออว่ะน่าจะเป็นขนมจริงๆด้วยอ่ะ อ่ะอันนี้คือเกี๊ยวจิ๋วนะ อยู่ในนี้นะมี3อัน แล้วก็มีเกี๊ยวเหมือนเดิมอันนึงนะแล้วก็อันนี้เป็นซาลาเปาจิ๋วสีฟ้าเพื่อนๆแล้วก็ซาลาเปาจิ๋วสีเขียวดูสีดิ น่ากินมากเลย และนี่ซาลาเปา อันใหญ่นิดนึงนะแต่ก็ไม่ใหญ่มากอยู่บนสุดเลยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนสรุปมันคือของกินใช่ไหม เออของกินจริงๆด้วยว่ะ นี่ข้างในมีไส้อย่างนี้ เห็นปะ เป็นเหมือน มัชเมลโล่ เอ๊ะ หรือคือเยลลี่วะมันให้ feel คล้ายๆเหมือนเยลลี่ลูกตาอันสีขาวๆนะ
มันก็เหมือนมัชเมลโล่นะเว้ย
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือเยลลี่ไหมอ่ะมาดูของจิ๋วกันเลยนะสีเขียวก่อน อันนี้เยลลี่หนึบหนับเลยอันนี้คือเยลลี่เลย กินเกี๊ยวหน่อย <laughs> เกี๊ยวจิ๋ว นี่มีเกี๊ยวอีก3อัน
พี่ที่ทำอะไรอ่ะ
จัดของรีวิวเต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่เห็นเลย
ไหนอ่ะ มีอะไร น่ารีวิวบ้าง
นี่ไอ้งูซันสู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะรสดำปะ หรือจะกินไส้กรอก นี่ก็มี
อืมทำไมดำจัง
หมายถึงอะไรดำ
ไส้กรอก
ผิวดำหรือว่าไส้กรอกดำ
ไส้กรอกดำ
อ๋อไส้กรอกดำมันน่าจะเป็นพวกไส้กรอกเนื้อมั้งอันเนี้ย
มีอันไหนอร่อยสุด
อร่อยทุกอย่าง
ถืออะไรอยู่อ่ะ
นี่ดูสีเหลือง
แมงโก้
yellow สีเหลือง yellow
อ๋อสีเหลือง yellow
มีดอีโต
แม่นี้มันมีเยอะจังเลยอ่ะ
ก็มันมีคนละสีเลยเนี่ยนี่เยลลี่ลูกตาสีแดงสีเขียวสีเหลืองไฟแดงอ่ะเคยเห็นปะเนี่ยไฟเขียวไฟแดง
อืม แล้วรสชาติมันเหมือนกันไหมอ่ะ
ข้างในมันจะเปรี้ยวๆเป็นเยลลี่อ่ะไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยลองรีวิวให้ดูสักอันได้ไหม
สีอะไร
เอาสีเขียว
เสียวขี
ตบหวานทำไม
เยลลี่ลูกตาสีเขียวอายนะ
อืม เขาใช้ปากกัดเหรอ
ส่วนใหญ่อาจจะต้องดูไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นที่เปิดอ่ะถ้าบางอันอ่ะมันเปิดไม่ออกนะแบบมันฉีกอย่างเงี้ยไม่ออกมันฉีกยากแต่ถ้ากัดอ่ะแบบเมื่อกี้เลย
อืมกลิ่นหอมมากเลยอะ
กินไหม
กินคนละครึ่ง
คนละครึ่งมันจะแบ่งยังไงเดี๋ยวเอามีดหั่นก่อนไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวให้กินสีเขียวแต่เดี๋ยวพี่กินสีเหลือง
อ่า
พอเมื่อกี้เลือกสีเขียวอยากกินสีเขียวใช่ไหม นี่สีเหลือง เดี๋ยวพี่กินก่อน ใจมันจะเปรี้ยว
เอ้าทำไมสีเหลืองเป็นไส้สีแดง
มา เป็นไส้สตรอเบอรี่รู้จักป่ะสตรอเบอรี่อ่ะ
อื
<laughs> อร่อยไหม
ม
มันจะเปรี้ยว
สีแดง เปรี้ยว
ระวังหยดมันจะหยดนะ กินเสร็จแล้วก็จัดของให้หมดเลยนะ
กินไม่กินไม่แก่
อิโมจิเบอร์เกอร์ของยูปี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์จิ๋วนะเพื่อนๆ นี่ดูสิ
น่ากินมุ้ย
ได้มา2อันนะ กินหอมมาก เดี๋ยวเรากินทั้งชิ้นก่อนเลยนะ1อัน กินทีละชิ้นบ้าง อุ้ยอันนี้มันติดกันนะ ชิ้นนี้มันติดกัน อันนี้ก็ติดกัน อย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดกันด้วยนะ
เริ่มที่มัชเมลโล่ก่อนเพราะว่าก็น่ากินมากๆเลยนะกับมัชเมลโล่ ที่เป็นเหมือนกับไอติมไหมแสงมันเข้าเยอะนะเห็นไหมมีสีสีนะขาวเหลืองฟ้าแล้วก็ชมพูเราจะ <laughs> อันนี้เหมือนมีดดาบเลยเดี๋ยวลองดูใช่มีดดาบปะ เอามัน <laughs> เป็นมีดดาบจริงด้วยเพื่อนๆอ่ะเราเสียบเข้าไปก่อน <laughs> จวกเข้าไป อ่ะเรามากินกันเลย นุ่มๆหนึบๆนะสำหรับมัชเมลโล่นี่องุ่นเคียวโฮได้ทั้งหมด6ลูกนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแกะเลย ดูสิเพื่อนๆน่ากินไหมเขาบอกว่าให้ล้างมือก่อนทานนะซึ่งเราล้างมือแล้วแล้วเราจะใช้ไม้จิ้มนะจิ้มไปที่ถุง1 2 3อุ้ยเสียว <laughs> เอานะเห็นไหม ปุ๊บ แตกแล้วแต่ว่าอันนี้กินไม่ได้นะอันนี้คือพลาสติกนะกินไม่ได้
ส่วนอันที่กินได้ก็คืออันนี้
องุ่นเคียว เพื่อนๆอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะครับ
นม dipper เขามีให้แกะตรงนี้นะ1 2 3กินสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อร่อยมาก อร่อยปะ นี่นะเขาจะมีผง dipper มีผง dipper ให้ด้วยอันนี้มีที่จับให้เห็นไหมจิ้มไปอย่างนี้นะ ว้าว ไม่เปรี้ยวนะเป็นแบบออกหวานๆนะ อร่อยวะ <laughs>
เรื่องราวในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้พี่TaTaTehก็อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะแล้วก็ทำตามคอมเมนต์ของเพื่อนๆหลายคนแล้วนะเสนอไอเดียมาได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยอันนี้นะ หนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับ สวัสดีครับ